อ่ะวันนี้เรามาเจอกับตัวละครใหม่ครับน้องทรูธก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าน้องทรูธเนี่ยความสามารถอะไรบ้าง
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add LINE Junebiko
skill โจมตีพื้นฐานก็คือตีธรรมดา แต่ถ้าเราอัพ skill ทุกๆ ครั้งที่มันตีมันจะเพิ่มเลือดเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพ อีก skill หนึ่งคือ skill ทีเดียวจอดทำ damage หนึ่งครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพศัตรูสี่คน แล้วก็ถ้าอัพ skill damage จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม แล้วก็คุ้มกัน ซี ซี ด้วยก็คือจะไม่โดน ซี ซี สาม turn อีก skill หนึ่งคือมาเล่นกันไหม เพิ่มความเสียหาย critical ต่อเนื่อง สาม turn ก็คือ cri dam สาม turn ศัตรูทั้งหมดจะได้รับความเสียหายทั้งหมด สาม ครั้งเท่ากับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพ จะทำ damage ทั้งหมด สาม ครั้งต่อมันได้ ถ้าอัพ skill อัตรา cri ขอโทษครับ ความเสียหาย cri จะเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือเก่ง buff ตัวเองขึ้นมาแรงขึ้นเอ่อถ้าอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูอันนี้แล้วกัน ได้รับอะไรนะกายภาพได้รับโล่ป้องกันอ่ะก็คือถ้าเราถึง ซี สอง ก็จะได้เกราะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี สาม turn เยอะครับ อันนี้ผมไปลองใช้มาแล้ว มันได้เกราะเยอะมาก passive มันทนความเจ็บปวด เพิ่มอัตราบล็อก เมื่อตายตัวละครจะคืนชีพ อันนี้คร่าวๆ แล้วก็ถ้าอัพ skill ก็จะเพิ่มบล็อกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี เมื่อคืนชีพก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเหมือนมีแหวนเด้งขึ้นมา เด้งตัวเองขึ้นมาอีกรอบนึง ทนความเจ็บปวดก็คือเราจะโดน damage เบาเบาลง แล้วก็จะค่อยๆ แบ่งรับปริมาณความเสียหายเป็นเวลา ห้า turn คือตัวมันจะยื้อได้นานมากครับตัวเนี้ยรับ damage ของใครของอะไรนี่คือโหดมากสำหรับผมนะ ถ้าอัพเป็นข้ามขีดจำกัด หก อัตรา cri จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา ก็คือเราไม่ต้องทำ cri เราทำแค่ cri dam กับจุดอ่อน เดี๋ยวไปดู stat ตรงที่มันให้ตอนข้ามขีดจำกัดแล้วกัน stat จะได้เป็นพลังโจมตี พลังโจมตีทั้งหมดเลือดสิบแปด อัตราจุดอ่อนอีก ยี่สิบ เยอะมากนะ จุดอ่อน ยี่สิบ เนี่ย อ่ะ stat ก็เน้นโจมตีซะส่วนใหญ่ อ่อนหน่อยนึง ข้ามขีดจำกัดมาถึงที่หกปุ๊บร้อย ทีนี้ก่อนอื่นเลยเรามาดูก่อนว่าเราจะ build item ตัวนี้ยังไง stat ที่มันให้มาคือ cri หนึ่งร้อยจุดอ่อน ยี่สิบ แล้วก็ cri dam อีกสามสิบเจ็ดตรงนี้ ส่วนใหญ่ damage ส่วนใหญ่มาจากพลังโจมตีกายภาพ ก็คือเน้นพลังโจมตีกายภาพนั่นแหละครับ ส่วนเซตที่ผมแนะนำตอนนี้ถ้าเอาแบบโลภมากๆเลย ก็คือเราจะต้องทำทำบล็อกให้ร้อยก็คือ skill มันให้บล็อกมา หกสิบ ถูกไหมครับ ผมก็ทำไปอีก สี่สิบ และผมโลภก็คือผมใส่เสื้อลดความเสียหายเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มันถึกขึ้นมากๆ แล้วก็ติดต้านทานไว้ ยี่สิบ จริงๆ เราควรมีต้านทานเยอะกว่านี้ ก็คือหลักๆ ถ้าเราจะเอา damage ก็คงจะเล่นเซตอ่อนเนี่ยครับง่ายสุดละอ่ะ cri dam ผมมี สองร้อยหกสิบเลือด เจ็ดพัน damage สองเก้าเก้าเจ็ด นะ cri dam ผมค่อนข้างเยอะนิดนึง ผมก็เล่นแบบโลภมาก ถ้าจะเอาแรงกว่านี้ก็คงจะใส่เสื้อพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ก็จะได้ เอ ที เค ข้างบนเยอะขึ้น แต่ผมชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่ามันมันมันอยู่ได้นานนะ มันอยู่จนจบทุกรอบอะอยู่หลังสุดอะแล้วอาวุธผมก็จะใส่เป็นความเสียหาย cri หนึ่งอัน แล้วก็อ๋อผมใส่เป็นความเสียหาย cri สองอันโทษทีครับเนี่ยความเสียหาย cri สองอันเลย ก็จุดอ่อน สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอัน ก็จุดอ่อนได้ แปดสิบ แรงมาก เนี่ยแรงมาก แรงแล้วก็ถึก ถึกด้วยตัวของมันเอง ถามว่า ถ้าอยากจะเปิดเปิดเปิด C อะไรดี ผมแนะนำนะว่า ซี สอง กำลังเก่ง ซี สอง ได้โล่เพิ่มขึ้นมาก็คือเวลาเราเอาไป PVP Content PVP อ่ะเราก็จะเปิด skill นี้ให้มันได้โล่ขึ้นมาก่อนปุ๊บแล้วเราค่อยปล่อยเลย หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้มันเล่น run ของมันไก่ชนเอาส่วนจริงๆอยากให้ทุกคนทำให้ถึง ซี หก มันไม่ต้องทำ crit gauge เนี่ยอัตรา cri ผมไม่มีเลยทำทำให้ผมสามารถไปลงออฟคีแดมออฟจุดอ่อนได้ แล้วก็ไปลงอัตราบล็อกได้ แต่นี้สำหรับผมคือผมว่ามันโกงมากแล้ว แต่จะให้ดีกว่านี้ถ้าเรายอมลด damage ก็คือเราไม่ใส่เซตจุดอ่อน damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เราก็จะหายไป แต่แลกมากับการที่เราใส่เป็นเซตเซตต้านทานน่าจะเก่ง ถ้าจะเอาไปในไว้ในทีก็ควรจะเป็นเซตต้านทาน damage มันเบาลงมาหน่อยก็จริง แต่ว่าก็ได้ยาวๆ ไม่ติดสถานะ นี่ผู้ปรับสมดุลนี่เซตนี้ ดี แล้วก็ตัวมันตอนนี้เอ่อเอาไว้เล่นกับทีมได้ทุกทีมนะครับไม่ว่าจะทีมถึกทีมกาย แล้วก็ทีมเอ่อทีมโควิดก็เล่นได้ มีทีมเดียวที่มันยังไม่ได้ไปก็คือทีมเดสคิดว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองพาไป PVP ดูหน่อยแล้วกันนะ ต้องหาทีม ไหนแล้วกัน ถ้าเป็นทีมกายผมก็จะใส่แทนเฟตันเลยครับ ใส่แทนตัวเนี้ยผมจะใส่แทนตัวนี้ แต่ speed เราจะ drop ลงมา ซึ่งไม่เป็นไร เรายอมเปิดโดนเปิดก่อนก็ skill skill แรกที่ผมจะเปิดก็คือเป็น skill บนของทรูธนะ พอมันฟาดปุ๊บมันจะได้เกาะมา ร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี จะเปิดอย่างนี้ พาไปดู
นักล่าสีขาว เครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว ขอจงมอบไว้ให้แก่พวกเรา
มันก็จะสับ ปึ้ง แรงมาก เนี่ย ถ้าเขาไม่มีแหวนคือตายหมดเลยครับ ไอตัวเอ่อคางูระหรือว่าไพจะตายใน turn แรกเลย แต่นี่เขาติดแหวนไปไง
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ก็แต่คางูระผมไปไหนวะ เอ๊ะ งงว่ะ skill ล่าง ใครตายไม่ได้เล่น
ไปซะ จะพยายามเบามือแล้วกันนะ จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
โอ้งงเลยวะแป๊บนึงนะ คางูระผมไปไหนวะคน ปึ๊บ skill ได้โล่ขึ้นมาอีกปึ้ง แต่เขาตาย
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ย เราจะอยู่เคียงข้างเสมอ มาถึงแล้ว ล้มเหลว เนี่ยนะ
ทุกครั้งที่ตีมันก็จะมันก็จะดูดเลือดขึ้นมาแปดร้อยแปดร้อยไงถ้า damage ไม่ถึงก็ไม่ตาย อืม สี่พัน เวลาจะทีมกายด้วยกันทีมไหนไม่มีทูธก็น่าจะดิฟอยู่ ถ้าถามผมก็ก็ก็ดิฟอยู่ครับถ้ามาเล่นทีมกายก็จะภาพประมาณนี้แต่เมื่อกี้คางูระกูไปไหนวะลองบ้านอื่นบ้างส่วนมากทีมกายเขาก็เริ่มใส่ทูธกันแล้วเห็นปะ ลองบ้านพี่ลินอีกสักสักรอบหนึ่งจะเปิดปั๊บ นี่เลยล่างทูธยืนหน้าคนเดียว
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ปึ้ม
ไม่ได้ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ตายเหมือนกัน อืม
น่าตลกสิ้นดี ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ไพ่ตาย
เราจะอยู่เคียงข้างเสมอ นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ข้าจะส่งไปยมโลก
ล้มเหลว จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
อีกฝั่งเขาก็จะเหลือทูธเหมือนกันนะ
ล้มเหลว
ปีห้าพัน
ไม่ปล่อยแก
สามฮิต เชิญผมละ ปึ้ม เป้งเข้าไปหัวระเบิดแล้วก็โอเค ใครตีเขาน่าจะใส่เสื้อ ใส่เสื้อพลังโจมตีมั้งครับ เพราะว่าเขาดูดเลือดแรง นึกออกไหมขนาดผมเลี้ยงสัตว์อยู่ตัวนี้ จน อืม ประมาณนี้
ฉันบอกแล้วไงแค่นี้ไม่ขนามือสักนิด
แต่ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเอาไปเล่นเป็นในทีมถึกมันจะเก่งไหมเอาไปเล่นทีแต่ผมจะลองเอาไปเล่นในทีมถึกให้ดูเกมหนึ่งถึกก็จะมีลูดี้พาม่ารูทแล้วก็ใส่เป็นลีน่ากับลิสสองตัวเป็นอย่างนี้สัตว์เลี้ยงก็จะใส่เป็นคารัมแล้วกันไป ปึ๊บ
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
เคยลองเอาเอาเอาแทนลีน่าแล้วมันมันเจนเลือดไม่ทันครับก็เลยต้องเล่นอย่างนี้แบบตายเลยขนาดใส่เสื้อ
อย่า
ด้วยความเสียหายสองตัว ตาจะบอดจัด
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
แรงอยู่นะถือว่าเป็นตัวแรงตัวหนึ่งเลยอะดูดิ ไอเขาแบบเลือดเกือบหมดหลอดอะเห็นนะ
ว่าจะซ่อนตัวจากข้าได้อย่างนั้นเหรอ
ก็ค่อยๆฮิวขึ้นมา
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้วยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า ประตูแห่งความลับจงเปิดอย่า ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่งอย่า เฮ้ย
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
เป้ง
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้น
ระเบิด แค่นั้นแหละ
วันนี้ต้องเก็บชัยชนะอีกหนึ่ง
ต้องฮิวขึ้นมาแล้ววะ ยัง โอเค
ไปอาละวาดกันเลย
เป็นหลุมศพของแก บาปทั้งสิ้น
โอ้โห
กลายเป็นเถ้าถ่าน
มันจะใช้ผิด skill ว่ะ
จงกลายเป็นเถ้าธุลี
ฮิว
บทเพลงแห่งการรักษา แสงสว่างทั้งปวง จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพอย่า
เป็นเหมือนตัวแบบมาเติม damage ให้ทีม ทีมถึกอะแล้วตัวแม่งก็ถึกอยู่แล้วไง
จงลุก ว่าจะซ่อนตัวจากข้าได้อย่างนั้นเหรอโชดช่วงอีกครั้ง ดวงดาวเอ๋ยจงมอบพลัง หา แห่ง
ความสิ้นหวัง
อย่า ลุยกันเลยวันนี้ต้องเก็บชัยชนะอีกหนึ่งแต้ม อย่า อย่า อย่า
เขาน่าจะไม่มี damage ค่าละตอนเนี้ย ไม่น่าจะมี damage มาปิดทีมผมละ เป้งสับหัวกระบาลลั่น
จงกลายเป็นเถ้าธุลี ขอให้ ชอดช่วงอีกครั้ง ว่าจะซ่อนตัวจากข้าได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย
เปลวไฟนิรันดร์จงแผดเผา ความผิดพลาดในโลกให้หมดสิ้น
โอ้เลือดเต็ม <laughs>
เสียงรบกวนหายไปได้สักที
นี่แหละ ตอนนี้ก็คือมาอยู่ในทีมถึก มันก็จะเป็นภาพประมาณนี้ เหมือนเป็นตัวคอยจ่าย damage ให้อีกฝั่ง ซึ่งก็ไม่แย่ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ถ้าเล่นทีมถึกจริงๆ ผมว่าค่าต้านทานต้องเพิ่มขึ้นมาหน่อย อาจจะต้องเปลี่ยนเซต อันนี้ดูโลภไปนิดนึง นึกออกใช่ไหมครับ โลภไปหน่อย พันแปดสิบ โอเคแล้ว แล้วตัวเนี้ยมันเอามาตอนนี้นะ ในความคิดผมคือในมาเล่นในเอ่อ arena ในเบ็ดเสร็จ ในด่านปกติผมไม่มั่นใจว่าไหวไหมนะ ลองให้มาฟาร์มบอกว่าไหวไหม แต่ skill มันไม่มีเจาะเกาะ มีเพิก เออ นั่นแหละ ไม่มีเจาะไม่มีอะไรเลยอะ
ปิดฉาก
กลับ
กล้าแม่ง
บ้านเกิด
เตะเดียววะ เฮ้ย อย่าบอกนะ ทางครับทุกคน อีกรอบ
มงกุฎนี้พอดีเป๊ะ
อ่ะ ลองดูว่ามันไหวไหม ไม่เคยลองเหมือนกัน เป้ง ส่งแม่งไม่น่าไหวเลยวะ ตรงแม่งเหมือนจะไม่ค่อยไหวเลยวะคน
เราจะอยู่เคียงข้างเสมอ
ต้องลองแม่งตีธรรมดาด้วย อย่างนี้เรียกว่าไหวหรือว่าไม่ไหว ตีดอกละเก้าพัน ก็ไหวแหละ แต่มันเสียเวลา เอาตัวอื่นมาฟาร์มดีกว่า เสียเวลาหลายวิอยู่ครับ ประมาณนี้ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ ถ้าถามผม ประมาณนี้ มีอะไรกับตัวมัน อ๋อ ถ้าจะเล่นตัวมันต้องอัพ skill ด้วยนะ อย่าลืม อัพ skill อัพ skill ด้วย เนี่ย ตัวมันต้องอัพ skill ด้วย เก่ง อัพเกรด skill ขึ้นมา แต่แต่ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็อันนี้เป็นรีวิวคร่าวๆ เดี๋ยวถ้าผมเจอเซตไหนที่ใส่แล้วมันเก่ง เดี๋ยวผมจะเอามารีวิว ยังไงตอนนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนดีกว่า ไปปู